มาดูกันว่า ปืนนี่นะครับ ปืน เนี่ย ปืนเนี่ย เอ็กเซอะไรเนี่ย แบบบูปินนะครับเนี่ยแบบบูปินอันนี้คือแบบบูปิน บูปินสีฟ้าเราจะลองกับแบบที่ว่า นี่แต่งเองเดิมๆแต่งเองแบบแต่งเองไม่ใช่บูปินแต่แต่งเหมือนกันทุกอย่าง มาดูซิว่า นี่คือแต่งเหมือนกันทุกอย่างนะครับเนี่ย แต่งเหมือนกันทุกอย่างมาดูซิว่ามัน มันจะนิ่งผิดกันไหม มาดูเลย ได้หายข้องใจว่ามัน บูปิน สีฟ้าที่กระสุนสีฟ้ากับเดิมๆอ่ะ มันแตกต่างกันไหม นี่อยากรู้โดยส่วนตัวเองนะครับ โดยส่วนตัวเอง อยากรู้ มาดูกัน
Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่ปืนปืนนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้เอามาลองเลย ไอ้มีแสงอาหารเลย อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มาลอง เออก็ชัดดีอันนี้ ได้อยู่
All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Enemy soldier incoming. Plunder. The job's simple. Secure more cash than the enemy.
มาตรงนี้ดีกว่ามาลอง อ้าวเฮ้ย
Was.
จะมาลองปืนเฉยๆเด้อ บ๊อบบ๊อบตามมาด้วยอะ <laughs> คุณบ๊อบ <laughs> จะลองปืนเฉยๆวะ อ่ะ อันนี้เริ่มจากเป็น นี่คือบูปินนะ ดูระยะระยะ ไม่ได้ ไม่ได้มาไม่ได้ ยะกี่เมตรวะ เอาต้นไม้ต้นนั้นน่ะ เนี่ยอันนี้คือบูปินนะฮะ <laughs> นี่ก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะ <laughs> เออ มันนิ่งสิบนัดแรกจริงอะ ใครว่านิ่งวะ คิดผิด ต้องยิงอย่างนี้ <laughs> ถ้ายิงอย่างนี้ชัวร์ เออถ้ายิงอย่างนี้ชัวร์เลย <laughs> อ่าดูกันเขาว่านิ่ง แต่มันก็ไกลอยู่นะ ระยะกี่เมตรเนี่ย รออีกสักแม็กหนึ่ง แต่เราเล่นจริงเราไม่ยืนยิงอย่างนี้หรอก พอเข้าใจไหมจริงเราเราต้องแบบเนี้ยจริงอ่ะเออ เราต้องมีโยกบ้างอะไรบ้างเนี่ยแบบนี้ คือเล่นจริงเราต้องมีโยกบ้าง โยกบ้าง สายบ้าง อันนี้ยืนอันนั้นนั่งยืนเลย เนี่ย อันนี้คือเรื่องจริงนะ พอละฆ่าตัวตายอ่ะเดี๋ยวพูดฆ่าเลยลองนี่หน่อย ใช้ได้อยู่เท่อยู่ เอ้ย อืมอือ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  อันนี้ก็ใช้ได้เลยเนี่ย ใช้ได้ดีเลย นะเดี๋ยวมันลงจุดเดิมไปแหละกดขาตายก่อน จุดเดิมคือตรงนี้
I'm a
เอานี่นะอ่ะเอาสองนะ โอเคเอาสอง แต่ไปปืนเดียวกันนะ แต่นี่แบบไม่ใช่บูปิน คือนี่ไม่ใช่บูปิน แต่ปืนเดียวกันนั่งก่อนนั่งยิงก่อน ถ้าพอเหมือนเหมือนกันนะ เพื่อนเพื่อนงงกูทำอะไรวะ เพื่อนงงใหญ่แล้ว เพื่อนงง เพื่อนงง รอก่อนนะเพื่อนเพื่อนงงยิงเกี้ยอะไรนะ คือว่ามาล็อกปืนเฉยเพื่อน อันนี้ลองแบบเดินบ้าง
Positive I D on the bounty target. Sort them out.
เออ แบบโยกบ้างโยกบ้าง เนี่ยโยกบ้าง เฮ้ยจริงเหมือนกันนะใครว่าบูปินจะเปรียบไม่ใช่ละ <laughs> ยิงใครไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะยิงใครอะ
Bounty target is down. Well done.
เออ ตายดีกว่าไปแล้วแค่นี้ มาดูแค่นี้แหละ เหมือนกัน เหมือนกันจะบู ปินหรือไม่บูปินก็เหมือนกันนะ
Friendly U A V overhead.
โอเคนะ